นี่คือสี่สิงห์ประจันบาน จูน ไปป์ ตี และก็เดวิด ทั้งสี่คนนี้ได้ต่อสู้ห้ำหั่นกับดินเค็มอย่างยาวนานถึงสี่ปี วันนี้เขาประสบความสำเร็จอย่างไม่น่าเชื่อ เขาทำสวนจากดินที่เค็มที่สุดจนไม่สามารถที่จะปลูกอะไรได้ และได้รวมกันตั้งชื่อสวนว่าโลวาฬ หมายถึงปลาโลมากับปลาวาฬนั่นเอง
ผักในตลาดอ่ะเราต้องเลือก คือแม่จะเลือกว่าอันนี้สวยไม่สวยใหญ่เล็กมีความแตกต่างกันของใบ แต่ว่าตอนที่เราไปตลาดตอนนั้นนะคะเมื่อปีประมาณปีห้าเจ็ดผักทุกอย่างในตลาดหน้าตาเหมือนกันหมดเลย
อืม
เขียวใหญ่ยาวขาวฟู เพราะบล็อกเดียวเหมือนออกมาจากโรงงาน
อืมอืม
มันก็เลยเป็นคำถามคำถามหนึ่งที่มามาถามแฟนก็คือมาถามไปว่าเราสามารถที่จะปลูกแบบดั้งเดิมได้ไหม ปลูกแบบไม่ใช้สารเคมีได้ไหม แฟนก็เลยบอกว่าให้ไปลองเรียนกับอาจารย์ยักษ์ดูสิ อันนั้นคือจุดกำเนิดที่มาของเริ่มต้นที่นี่ ซึ่งพอไปเรียนปุ๊บมันก็ไม่ใช่แค่การมาปลูกผักอย่างเดียวแล้ว มันคำนึงถึงนิเวศ ถึงสิ่งแวดล้อม ถึงธรรมชาติ ถึงความหลากหลายของพืชพันธุ์ในป่าในธรรมชาติด้วย ก็เป็นเป็นอันนี้ถือว่าเป็นจุดกำเนิดที่ทำให้มีพื้นที่ตรงนี้
อืม
อันนี้
เนื้อที่ เจ็ดสิบ ไร่ในอำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี นี่คือภาพของดินก่อนที่เขาจะเริ่ม นี่คือภาพถ่ายทางอากาศเมื่อก่อนปี หกสิบ ดินที่นี่ก็จะเป็นดินเหนียว แข็ง และก็มีความเค็มสูงอย่างไม่น่าเชื่อ เขาได้ไปเรียนรู้เรื่องการออกแบบพื้นที่กับมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติ แล้วก็เริ่มมาออกแบบ แล้วก็เริ่มขุดโคกหนองนา เพื่อที่จะพัฒนาดิน เพื่อให้ดินที่เค็มที่สุดที่ปลูกผักปลูกอะไรไม่ได้ ให้มันปลูกอะไรได้ นี่คือภาพที่เห็นหลังจากการออกแบบแล้วก็จะมีสระมากมายเพื่อเก็บน้ำ ดินเค็มเป็นปัญหาที่ใหญ่โตมาก เพราะว่าหลังจากขุดสระแล้วน้ำในสระเค็มมาก เอามารดน้ำผักไม่ได้ ผักก็จะตาย ดินเค็มเป็นดินที่ปลูกพืชได้บางอย่าง โดยเฉพาะไม้ผลต้นไม้ก็จะปลูกในดินเค็มได้ แต่ผักทั่วๆไป ผักอายุสั้นหรือผักหน้าหนาวจะไม่ได้เลย ดังนั้นกลุ่มนี้จึงได้สังเกตและทดลองหลายเทคนิคเพื่อที่จะหาทางออกในการแก้ดินเค็ม น้ำในสระก็จะเป็นสีใสมรกตอยู่เป็นเวลาหลายปี จะเป็นน้ำที่ไม่มีสิ่งมีชีวิต ไม่มีพืชพันธุ์เติบโตมากนัก
ช่วงแรกมันมีเต่า
มันจะใสอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา
เรียกอะไร
นี่คือปัญหาที่
เออ
ใช้น้ำก็ไม่ได้ ปลูกอะไรก็ยาก ดังนั้น กลุ่มโลวาฬจึงได้ ทดลอง เรียนรู้การพัฒนาดินโดยการถม ถม ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ตอนแรกก็ใช้ฟางเป็นจำนวนมากเพื่อมาถม ถมให้หนาๆ แต่ก็ฟางมีค่าใช้จ่าย ต่อมาจึงได้ปล่อยให้หญ้าที่ขึ้นได้ในพื้นที่ขึ้นสูงๆแล้วก็ตัดลงถมแทนกันไปหาฟางมา การถมเรื่อยๆทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ดินเริ่มมีความร่วนซุยขึ้นที่หน้าดินเล็กน้อย เริ่มมีพืชพันธุ์ที่แตกต่างเติบโตมากขึ้น จากนั้นเขาก็เริ่มทำแปลง โดยการสร้างหน้าดินใหม่ เพื่อที่จะปลูกผักให้มีอยู่มีกินก่อน ดังนั้นในพื้นที่อย่างนี้การยกแปลงทำให้สามารถ สร้างหน้าดินใหม่แล้วก็ปลูกผักได้ทุกชนิด ซึ่งพื้นที่เหล่านี้ก็ไม่จำเป็นต้องทำเยอะ เพราะทำเพื่อให้มีอยู่มีกินเป็นหลัก การสร้างหน้าดินดินใหม่โดยทำเป็นแปลงยกสูงขึ้นมาจากพื้นดินเดิม ทำให้สามารถที่จะปลูกผัก มีผักได้กินเอง ทำให้รู้สึกมีกำลังใจ มี ความตื่นเต้นกับการได้กินพืชผักของตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ ในปีแรกๆก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยมีอะไรเติบโตมากนัก แต่พอปีที่สองเริ่มมีหญ้ามีอะไรมากขึ้น ต้นกล้วยหลายๆต้นก็สูงแค่เม็ดเดียวเท่านั้นเอง แต่หลังจากคลุมดินมากขึ้นมากขึ้น พืชพันธุ์ต่างๆเริ่มเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว การที่ได้ตัดหญ้าถม ตัดหญ้าถม ตัดหญ้าถมเรื่อยๆ ทำให้ ดินถูกคลุมไว้อย่างดี จึงเกิด จุลินทรีย์ เกิดเห็ด เกิด อะไรต่างๆ เพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็ว ต้นไม้ที่โตได้ดีในที่แห่งนี้ก็คือต้นสแก ต้นสแกเป็น พืชที่คนไม่ค่อยใช้ประโยชน์มากนัก นอกจากเอาไปเผาถ่าน อันนี้จะโตดีมาก รวมทั้งต้นกระถิน ก็เป็นพืชอีกชนิดหนึ่งที่ถือว่าโตได้ดีในพื้นที่ที่เป็นดินเหนียวและดินเค็มอย่างยิ่ง ต้นไม้ที่โตดีโดยธรรมชาติแล้วก็ถือว่ามันเกิดขึ้นมาเพื่อช่วยปรับปรุงดิน ฉะนั้นกลุ่มโลวาฬก็เลยตัดมันถมเพื่อเป็นปุ๋ย อันนี้ก็รวมทั้งต้น มะรุมด้วย ซึ่งก็ถือว่าโตดีใช้ได้กินได้ และก็เป็นปุ๋ยที่ดีด้วย การพัฒนาดินตรงนี้ จึงเริ่มต้นด้วยฟาง หลังจากนั้นก็ใช้หญ้าใช้พืชพันธุ์ทั้งหลายที่โตดีในพื้นที่ด้วยตัวของมันเอง เป็นตัวคลุมดิน ตัดถมตัดถมตัดถม รวมทั้งการเอาไผ่ เข้ามาช่วย บนคันสระขอบดินสูงๆ ก็จะเอาไผ่หลายชนิดมาปลูกไว้ เพื่อคลุมดิน ใบไผ่ก็เป็นประโยชน์ ทำให้ดินพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว ใบไผ่มีสารอาหารสูงมาก และเป็นปุ๋ยหมักที่ดี เป็นสิ่งพัฒนาดินได้ดีมาก
แค่สามปีเองครับ
สามปี
ครับผม
อันนี้คือใช้ไผ่กับต้นกระถิน
อ่า
พัฒนาดินใช่ไหม
หลายอย่างนะครับแต่ว่าตัดลงดินไปแล้ว
อืมอืม
ก็ก็จะมีเอ่อมะรุมเอ่อต้นใบ ก้ามปู
อืม
เอ่อกฐิน นรงค์กฐินเทพา ก็หลายอย่างครับแต่ว่าปลูกสลับแต่ตอนนี้คือไม้ไผ่ขึ้นมาผมก็
อืม
เก็บปรับเปลี่ยนครับผมครับ
อืม กระถินเป็นพืชที่โตดีในดินแทบทุกประเภท ไม่ว่าจะแห้งแล้งกันดารยังไงมันก็เติบโต และกระถินก็ให้เมล็ดให้ใบให้กิ่งค่อนข้างจะเยอะ ดังนั้นสมาชิกโลวาฬที่นี่จึงได้ใช้กระถินเป็นจำนวนมากในการ ทำสวนพัฒนาดิน ที่แย่ๆให้กลายเป็นดินที่ดีขึ้น พื้นที่บริเวณแห่งนี้คือโรงเรือน เพาะชำโรงเรือนเพาะปลูกที่ไม่ต้องสร้างโรงเรือนของเดวิด เขาปลูกกระถิน เป็นโรงเรือน เพราะกระถินมีใบ ไม่หนามาก แล้วก็ตัดกระถิน เป็นปุ๋ยไปด้วย แล้วก็ปลูกพืชใต้ต้นกระถิน นี่คือพริกที่หายากชื่อทรินิแดด เดวิดสนใจการเก็บเมล็ดพันธุ์มาก ตอนนี้เขากำลังสะสมเมล็ด พริก ต่างๆ นี่คือพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกที่เขาหามาจากทั่วทุกมุมโลก เพื่อที่จะเอามาทดลองปลูกดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง จะอยู่ได้ไหม เขาปลูกนอกจากพริกแล้วก็ยังมีอย่างอื่นหลายอย่างทีเดียว นี่คือเครื่องมือในการดักหอยทากของเดวิด เขาจะเอาอิฐบล็อกมาวางวางไว้เพื่อให้หอยเข้าไปหลบในนั้น และก็
ตรงที่จุด
พลิกเก็บได้เรื่อยๆเดวิดใช้เทคนิคในการตัดกิ่งกระถินลงมา
เห็นไหมครับอันนี้ดิน
แล้วก็ฟันฟันลงกองไว้เพื่อเป็นปุ๋ยหมักโดยไม่ต้องใช้เครื่องบดสับเลย
เนาะคือถ้าเป็นเครื่องบดธรรมดาต้องเสียค่าน้ำมันควันเข้าเอ่อมลพิษเสียง
อืม อืม
หลายอย่างแต่ ผมขอแนวนี้ดีกว่า แล้วก็เอ่อ บ้านเจ้าปวกปุ๋ยสุดยอดเลยครับ
อืม
เห็นชัดเจนมากเลยครับ อย่างเช่นนี่ครับต้นถั่วพู ม่วงราชินีดูไบครับ ครับผมแล้วก็ระบบน้ำก็แค่แค่ปั๊มชักกับโซลาร์เซลล์ครับ
เดวิดเป็นนักสะสมเมล็ดพันธุ์พื้นบ้านมากมาย ที่นี่คือ ต้น ตระกูลข้าวโพดชนิดหนึ่ง แต่ว่าชาวบ้านไม่ได้เรียกว่าข้าวโพด เขาเรียกว่าอ้อยเนียม ซึ่งลำต้นมันจะหวานมาก อันนี้คือ อ้อยเนียม ซึ่งผมเคยได้ยินแต่ชื่อ แต่เพิ่งมาเห็นวันนี้นี่เอง เดวิดได้มาจากเมืองลาว นอกจากนั้นก็ยังมีการสะสมพันธุ์มันหลายๆอย่าง มันหัว
เอ่อไม่ใช่แต่ว่าใช้เวลา
หลายชนิด แม้ว่าที่นี่จะเป็นดินเหนียวที่มันไม่ชอบมาก แต่เดวิดก็อยากทดลอง อยากพัฒนาดิน เพื่อให้มันสามารถปลูกให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ในช่วงแรกของการขุดสระน้ำที่ซึมออกมาเป็นน้ำเค็มล้วนๆเลย ไม่สามารถที่จะใช้กับการเกษตรได้ แต่ ถ้าปล่อยไว้อย่างนั้นมันก็จะเค็มอยู่หลายปี แต่การแก้ไขโดยการอัด น้ำฝนลงไปให้มากที่สุดและไม่สูบน้ำออก โดยวิธีนี้ก็ทำให้น้ำลดความเค็มลงอย่างรวดเร็ว จากบทเรียนของโลวานได้พบว่าการแก้ปัญหาดินเค็ม สิ่งสำคัญที่สุดคือการขุดสระเก็บน้ำฝนให้มากที่สุด เก็บน้ำฝนเพื่อเอาไปดันน้ำเค็ม ไม่ให้น้ำเค็มโผล่ขึ้นมา จากนั้นก็มีการคลุมห่มดิน อย่าให้ดินถูกแสงแดด ไม่งั้นน้ำในดินจะระเหยขึ้น แล้วก็จะดูดเอาเกลือขึ้นมา น้ำระเหยไปได้ แต่เกลือระเหยไม่ได้ จึงเกิดเกล็ดเกลือขาวเต็มดินไปหมดในช่วงแรกๆ การเก็บน้ำ ฝนลงในสระ และก็การห่มคลุมดิน ทำให้ดิน มีความชื้นอยู่นาน และเหยช้าลง ทำให้เกลือขึ้นมาน้อยลงน้อยลง พอฝนตกลงมาอีก ฝนก็กด เอาเกลือเนี่ย ซึมลึกลงไปเรื่อยๆ โดยวิธีนี้ทำให้ดินหายเค็มได้อย่างรวดเร็ว และก็สามารถปลูกพืชพันธุ์ต่างๆได้
ปลูกก็ยาก
ขอให้มีดิน ดินอะไรก็ได้ เราสามารถแก้ไขได้หมดเลย